การสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ คุณต้องมีความฝัน ผมฝันอยากจะเห็นในสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ผมไม่ลังเลที่จะทุ่มเทให้กับมันทั้งชีวิต ผมอ๊อฟ ศุภเดช ภัทรวดีวรกุล ผมเกิดในครอบครัวคนจีน พ่อผมสอนเสมอว่าไม่มีความจนในหมู่คนขยัน ผมมีความเชื่ออย่างนั้นมาโดยตลอดครับ ผมจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยชื่อดังในจังหวัดนครราชสีมา ผมทำงานประจำมาเยอะ และผมผันตัวเองมาเป็นเจ้าของกิจการ ธุรกิจร้านคอมพิวเตอร์ ร้านอินเทอร์เน็ต โดยผมทุ่มเทในการทำธุรกิจนี้ในระยะ 5 ปี แต่ผมกลับได้ผลลัพธ์ คือผมเป็นหนี้ธนาคาร และผมก็มีร่างกายทรุดโทรม แต่สิ่งสำคัญคือผมหยุดมันไม่ได้เลย ผมคิดเสมอว่าผมน่าจะเจออาชีพอาชีพหนึ่งที่ผมทำงานหนักๆในช่วงระยะเวลาหนึ่ง และผมสามารถหยุด สามารถไปใช้ชีวิตแบบไร้กังวลได้ ในที่สุดผมก็พบกับบริษัท Jeunesse Global หลังจากที่ผมได้พบกับบริษัท Jeunesse มันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลง แต่มันกลับพลิกชีวิตผมและครอบครัวผมเลยทีเดียว ผมได้อิสรภาพด้านการเงิน เวลา ผมได้รถในฝัน บ้านในฝัน ท่องเที่ยวทั่วโลก และผมมีสุขภาพแข็งแรงขึ้น ดูดีขึ้นจากผลิตภัณฑ์ที่สุดยอด Luminesce วันนี้ต้องขอขอบคุณ partner หลักๆ partner แรกบริษัท Jeunesse ที่เป็น Global Business ที่ทำให้เราขยายธุรกิจนี้ไปได้ทั่วโลก ผมมาไกลเกินกว่าความฝันที่ผมฝันไว้เยอะมากครับ จากคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งกลายเป็นไอคอน กลายเป็นต้นแบบที่มีผู้คนอยากเดินตามมามากมาย เป้าหมายของผม ผมจะขยายธุรกิจนี้ไปทั่วโลก ผมเชื่อว่าผมทำได้ คุณก็ทำได้ I love the icon I love Jeunesse.